ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งรัตน์ชัยสำเร็จคณบดีคณะนิเทศศาสตร์ขอประทานกราบเรียนนำบัณฑิตซึ่งสำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2555 เข้ารับการประสาทปริญญาบัตรดังรายนามต่อไปนี้ นิเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสาขาวิชาวารสารศาสตร์ กชพันธ์บุญสนอง ชิดชนกจันทวงศ์ ณัฐพรสังขมณี ยศพลสกุลธรรมรักษ์ สุชาดานิ่มนวล อภิสราจันเทพ นิเทศศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวารสารศาสตร์กมลวรรณแย้มพินิจกวิสราคมทองหลาง กำพลรุ่งพิทักษ์ไพศาล จิตนัดดาทับทองชนันชิชานันชัย ชลาลัยขำวง ชัยชนะจันปลัง ฐานิดากลีบเมฆ ทิตินันวงไวยทยากูล ณัฐนรีอนันกุลธรรม ณัฐการโดยชื่นงาม ณัฐิชาอามินเซน ณัฐวีนาถ ทัศนีเสริมสวัสดิ์ศรี ธนูศิลป์วรจักร นฤพลชัยขุนพล บุษยพันธ์แสงจันรุ่ง ปริวัติโปร่งฟ้า ปิติยาประดับสุข พรทิพย์ทันหกิจกุล พิมพันธ์สุริวัล พิมมาราสีดอกบวบ พัสราอุปลา มนทิพย์ทิพย์ถนอม มานิตาลิขิตสายชน ฤทธิชัยเสริมสุธีอนุวัฒน์ลลินพรเพ็งสุข วรัญญาซื่อสุวรรณ วลัยลักษณ์อยู่ประพันธ์ สิริพรทัพไพรี สิทธิพัฒน์ไมตรีวงศ์ สุนิชาคุ้มเกรง สุรวัฒน์เมืองสุวรรณ อันธิกาชวนสำราญ อาภัสระสร้อยคำเหลา อุสาจำปาน้อย นิเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ จินตพัฒน์นินประภัสสร นิชาชัยพฤกษ์ ธนกฤษจารุพัฒน์ ธนวัฒน์ประเสริฐวุฒิ ปฐมพงษ์เรืองศรี ปิยพัฒน์ศรีสุภัคพร พีรพัฒน์สุดเทียนกุล ลภัรดาบุญยง สุธิมาเหล่าพิทักษ์ธรรม นิเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2สาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์เจนจิราโกกาศก ชัยพัฒน์ขันธลี ทิพเนตรเลขมาศ นิเทศศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์กัชพรแสงเงินกฤษดาราสว่าง กัญญาภัคธนเพิ่มพูน กิตติยาน้อยมณี กุลชาขำหาน กุลยาอนุสาสนี แก้วเจ้าจอมจันรัศมี ชนาทิพย์นิมิตมงคล ชวันกรธำรงรักสิริ ชัยวัฒน์ไทยคณา ชัยวัฒน์ลิ้มทวีวัฒน์ ดลยาวิโรธวัฒนะ ทินพัฒน์มีช้อย ธนกรตรีสอน ธนวัฒน์จงกำโชค ธนัทธนแก่นธนินพยับนพ นพพรพงพิริยกุล นันนภัทรก่อสันติมุขขัง นิรมนวงนิน เนตรนภาชัยวงศ์ ปิติพงษ์ธัญดำรง ปุญญพลบัวรกา ปุญวรินทร์พลนรา ปูชนีบุญทอง พรเลิศวราปิยสวัสดิ์ พลอยเทียนโชติ พิชามนทับสีเงิน พิรยาเชื้อรบ พีรพลคงนุ้ย พีรวัฒน์เป่านิน แพรจตะกะวร พัสราพรทองเสนอ ภาสินีทะเกิงกฤตยา มัลลิกาธานุชิต เมวิกาศรีโสดา ยุราวดีรังรส รัฐวัฒน์ภาคกินนอน ฤทธิรงค์ร่ำรวยธรรม ลัดดาวันชัยสุวรรณถาวร วรัญยูเทียนไทย วิสิทธิ์ธรรมทีประพัฒน์ สกุลตลานาคสิทธิ์ สรัญพัฒน์ปองพดุง สรัญยูมโนวงศ์พิเชษ สสิวรรณทวีศรี สุภรัตน์สาครรัตน์ สหรัฐสิริฤทธิ์ สังกาศชัยวินิต สันติสุขวัฒนกุล สิทธิพงษ์จันผ่อง สุทธิพงษ์สิริโชติ สุพิชชาสิกขริน หนึ่งฤทัยจันใหญ่ อาชิตะเหล่าสุข อดิศักดิ์ซาเล ออนนิชาจันทสโร ออนนิชาศรีศักดิ์ อุศนีวัฒนา นิเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสาขาวิชาการประชาสัมพันธ์ ตรีรัตน์ตัญจพัฒกุล ฝนทิพย์ฉ่ำสุภาพ วรยุทธพายพายุ วิภาวีอัศวนันชัย นิเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองสาขาวิชาการประชาสัมพันธ์ กัญญาจิรชัยศักดิ์เดชา ธนงศรีคุณูปการ นุชราพรเลียบไทยสงฆ์ เปรมฤทัยธีรกิจกังวาน นิเทศศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการประชาสัมพันธ์กชกรเกตมณี กฤษดาอักษร การเดชโยธิน กิตติพงษ์วงสุวรรณ กิตติพงษ์ปัญญางาม ขวัญหทัยตาดำ เขมภวิกาตันตระกูล จันจิราปไลนรินทร์ จิตรดาเจริญพาณิชย์ จิริยาตันเต ฉัตรฤทธิ์เทพหัสดินณอยุธยา ชนานนท์ธีระวรกิจ ชยพลรัตนานนท์ ชรัตน์พุทธิวรานันท์ ชลันลักษณ์กิติทัศน์วรรัตน์ ชลินทราภูวจรูนกุล ชาตยาพงธนา ชำนาญพุทธทองศรี ถปนัสรัศนา ณภัทรเอี่ยมอัมพร ณรพรส่องจรัส ณัฐชาเสนาบุตร ณัฐธิดาใจกุศล ดนุภพแสวงสัตว์ ดาราวันพินสาย ธนโชติอิสโรลักษ์ ธนิตาจีนสวัสดิ์ ธนิตชุติกานนท์ ธนิสรภักจารุกิจ ธารีรัตน์สันธิสิริ ทีมาพรแนวเล็ก ธีระเดชหลวงอุดม ธีรพงศ์สุราภา ธีรพลน้อยสิริ นพวิชุรังสี นพพลปักปิ่น นภัสสรวิริยบุตร นิติศาสตร์ชัยโสภา เบญจพรจันโอ เบญจภาชันชิต ปณิสราเสถียรถาวร ประภัสวรรณลอยเอี่ยม ประภัยพรอิ่มสมบูรณ์ ปริยานุชกัลยาพงษ์วณิช บุญนาอ่อนพรหมณี พนินแจ่มศรี พงศกรกลิ่นโกมุต พนิดาพรหมทันใจ พรประภาหานวิชัย พรพิมลเอี่ยมสำอาง พัชรพลประทีปรัตนากร พิทักษ์ผู้มงคลพิพัฒน์ พิมชนกธรรมบวร พิริยาอยู่เจริญ พีรณัฐจิระสกุลชัย พีระวิลาสชัยยัน พีรวัฒน์จันเพ็ญ เพียงอทรัพย์เมือง แพรวพิราชทิพรัตน์ ภัคคุณพระเมเด พัสสรจำรัดเย็นทร มนฤทัยคิมสุขศรี มันธนาสวัสดิ์ มาริศเลิกอาสา มินตราคงเกษม รัตติยาพรภักดีล้น เรณุกาอุ่นวัฒนา วรรัตน์ทองสุขมาก วรลักษณ์มิลินทสูตร วรันทรสสิพนานนท์ วัชรินทร์สำรวนหัน วาริยาหานพล วิทวัฒน์ชมชื่นใจ วีรพัฒน์วิมลทรง วุฒิชัยคิมสุขศรี สราวรกำลังเอก สิรินพรทวีศรีกิติขจร สมฤดีมหาสาโร สยามเพ็งทอง สาคเรศเดชะ สุจินดาเชื่อมีฤทธิ์ สุดาวันผานวงศ์ สุทธิดาพรหมเดช สุธีราเตชะวรการ สุนัดดาสมณพันธ์ สุภาพรเชื้อน้อย สุริรัตน์ชนะชัย สุวิชาเขื่อนจันทึก หงวดีหมื่นราช อนนท์บุรีรัตน์ อนุรักษ์ประทุมศรีขจร อภิญญามัทุราสกุล อภิศักดิ์วิชิตนันทกุล อมรดาแสงสุริยา อรไทยโตออนรัตน์ อรวรรณพันวิไล อัคนีสุขยุคน อาทิตยาสมจริง อานนท์สลับศรี
นิเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสาขาวิชาการโฆษณา เดชาธรสอนดิษฐพันธ์ ธีรวัฒน์สกะมณี นพรัตน์หลากสุขถม ปฏิวัติแก้ววิเชียร นิเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองสาขาวิชาการโฆษณาชัชกรแซ่แต้ พิมพ์อับสรมโนน้อม อัมพลสว่างแจ้ง นิเทศศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการโฆษณากนกกรไกรนรา กนกวรรณเจนวิริยกุล กมลวรรณจันทรปทุม กชกรว่องไวกิจเจริญ กรรัตโนปกรณ์ กรพิสาสามคุ้มทิม กฤษดาพรบุญเลือง กัญญณัฐจิตประเสริฐชัย กิติทัศน์อาซาดา กุลกิจเตชะธนิตานนท์ ขวัญฤทัยเมตตาประเสริฐ คณิตถาวรศักดิ์เจริญ คุณานนท์เดชนำบัญชาชัย จันทมาศมีพึ่ง จินตนาภัทรโพธิวงศ์ จีรวุฒิยุทธนาปกรณ์ เจนิตาวรรณบุตร เฉลิมชัยมานกรโกวิท ชยานิตเอี่ยมสิริธนากร ชวรัตน์ทิวสิริ ชาคิดภูลสุวรรณ ชาญชัยนันททวีผล ชาญมานพสุขสวัสดิ์ ชิดชนเขมเพชร ชีเซลวงเมฆ โชคดีพึ่งวิชา ฐานิสรเลิกธงชัยเลิศ ทิติพัฒน์เหล่าหชัยศิลป์ นรัตน์บุษยพงชัย ณัฐนันท์ลางวัดวันนา ณัฐพรหวดยินดี ณัฐพลชูผู้ ณัฐพลพงษ์วัชราลักษณ์ ณัฐวัฒน์สุรรัตน์ ณัฐวุฒิทองมีศรี ณัฐพงษ์ถาวรศิลป์ ดวงกมลลอดเกิด ทรงธรรมพึ่งโพ ทับฟ้ามีพันแสน ธนพฤษคณานุรักษ์ ทูบหอมอึ้งตระกูล ณพลุตรักเกิกก้อง นพเกตประทีปสุขปกรณ์ นภาเขตอริยสัจกุล นริสาเพียรแก้ว นฤพลแก้วมณี นันทิชาแก้วมริ ปกสรันไกรเลิก ปนัดดาบุญมี ปวีนุชกงสบุตร ปวริศชัยร้อม พรพัฒน์บุญยะเลิศโลด พรพิมลพิพัฒน์เจริญวงศ์ พัชรนันท์จิตลักษมณีเลิศ พิทักษ์สารีโส พีรดลบุญธีระเลิศ เพนออนทรสิริวัฒน์ พัชยาบัวรอย ภัทรพรสิริรัตน์ ภาคภูมิมากศิลป์ เมธาพรกิตติเจริญสุข ยุทธพิชัยตั้งเทียมพงศ์ รพัฒพรพิพิธกุลธร ร่มเกล้าอุดมผล รื่นฤดีชูรี วริญญาแซ่จึง วันเฉลิมรอดรัศมี วาทินีธุระหาร วิทยวัฒน์ชอบธรรม วีรยุทธ์เป๋าอยู่ ศิรวิทย์สัตมิตร ศิรศักดิ์ศรีจันทร์ สุภกรนิยมไทย สุภเชษฐ์สุภมงคลดี สุภนิมิตจินดาลักษณ์ สุภสิทธิ์โพปิยนุเคราะห์ เศรษฐพงศ์อภิชาติบุตร สราวุธสิงห์ท้าย สิทธิเดชวงอิน ศิรภพสิริบุญ สิริลักษณ์นิราชภัย สุกิตาซึ้งตระกูลชัย สุชาติสินสู่เรือน สุเชษฐ์รีประเสริฐ สุทธิรักษ์สุทธาเวช สุภาพรวิบสูงเนิน สุวิมลพรมแปง โสรยาเขียวหวาน อภิญญาปัญญา อมฤตเกษมสุข อริศลาภูวนะเสถียร อาณาดาสามสุวรรณ อาริพันธ์อินสกุล อิสรีเกียรติสุรนนท์ อุกิจอุบล อุดมทรัพย์พิพมคต เอกนัทมโนชัย ในลำดับต่อไปขอประธานอนุญาตให้คณบดีคณะนิติศาสตร์ รองศาสตราจารย์สุธรรมอยู่ในธรรม นำบัณฑิตคณะนิติศาสตร์เข้ารับการประสาทปริญญาบัตรเป็นลำดับต่อไป